เปิดผลงานละครทั้งหมดของพระเอกโดนัทภัทรพล สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราก็พาทุกคนนะคะ มาเปิดผลงานละครทั้งหมดของพระเอกดาวรุ่งมาแรงจากทางช่อง 7 โดนัทภัทรพล มาดูกันว่าเขาเนี่ยเล่นละครไปแล้วทั้งหมดกี่เรื่อง ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ช่องกำลังดัน ยิ่งช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าผลงานของโดนัทเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งฝีมือการแสดงของเขาก็พัฒนาขึ้นมาทุกวันด้วย ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีผลงานเรื่องอะไรบ้าง และได้ประกบคู่กับนางเอกคนไหนไปเริ่มกันเลย ผลงานชิ้นแรกของโดนัทก็คือละครเรื่องพญาโศกนะคะทุกคน ประกบคู่กับมะเหมี่ยวพรชดา ถัดมาก็คือเรื่องขมิ้นกับปูน เรื่องนี้เป็นพระเอกตอนวัยรุ่น ถัดมาที่เรื่องนี้คุณชายไก่โต้ง ร่วมงานกับโบเมลดา พ่อมดเจ้าเสน่ห์ร่วมงานกับพิมพิมประภา ถัดมาที่เพลิงเสน่หานะคะทุกคน เรื่องนี้ได้ร่วมงานกับนางเอกมากฝีมือก็คือนุ่นวรนุช ฟ้ามีตะวันร่วมงานกับพระพายลามิดา เป็นคู่ที่หลายคนชื่นชอบ ลางรักพรางใจร่วมงานกับปูเป้เกษริน แล้วก็ผลงานสุดปังก็คือเรื่องเสาห้านั่นเอง ร่วมงานกับเนยประภาดา และผลงานล่าสุดที่ลงจออยู่ตอนนี้ อุ้มรักปาฏิหาริย์ร่วมงานกับเมเมธัญวี แล้วก็ยังมีผลงานใหม่ที่ยังไม่ได้ลงจอหรือไทยบดี ร่วมงานกับการณัฐชา เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลงานละครทั้งหมดของพระเอกดาวรุ่งมาแรงจากทางช่อง 7 โดนัทภัทรพล คุณชื่นชอบผลงานเรื่องไหนของพระเอกคนนี้นะคะ และชื่นชอบโดนัทประกบคู่กับนางเอกคนไหน ก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วย เราเนี่ยชอบโดพายมากที่สุดแล้ว เคมีเข้ากันมาก ส่วน EP ต่อไปอยากให้เราเนี่ยไปเปิดผลงานของนักแสดงคนไหนนะคะ ก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยเดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลแล้วก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย